สวัสดีคุณครูทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการบันทึกกิจกรรม สถิติการเรียนการสอนแบบ On-line ของเด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ให้กับครูที่ปรึกษาของแต่ละชั้นเรียนครับ การบันทึกกิจกรรมบนเว็บไซต์ของโรงเรียนนั้น จะเป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็ว ในการตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานของแต่ละชั้นเรียนของผู้บริหาร อันดับแรกครูที่ปรึกษาแต่ละชั้นเรียนต้องมีข้อมูลที่เป็นไฟล์รูปภาพ จากที่ผู้ปกครองหรือเด็กนักเรียนส่งให้ทางกลุ่ม LINE หรือกลุ่มใน Facebook แล้วครูที่ปรึกษาแต่ละชั้นเรียนทำการรวบรวม บันทึก เก็บไว้ในแฟ้มของแต่ละวัน เพื่อความสะดวกในการบันทึกกิจกรรมครับ ผมขอยกตัวอย่างการเก็บข้อมูลของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ซึ่งการเก็บรวบรวมไว้ ผมก็จะเก็บรวบรวมไว้ให้เป็นหมวดหมู่นะครับ อย่างเช่น วันนี้วันที่ 19 นะครับ ก็จะมีไฟล์รูปภาพของวันที่ 19 เก็บรวบรวมไว้นะครับ ซึ่งไฟล์เหล่านั้นได้มาจากไหน ก็จะได้มาจากกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่ม Facebook ที่เราได้คุย แล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับนักเรียนในชั้นเรียนของเรานะครับ หลังจากที่เราได้รวบรวมข้อมูลไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียน เข้าไปที่ www.wnc-school.com หลังจากที่เข้ามาแล้ว ให้เราไปเริ่มบันทึกกิจกรรมได้เลย โดยที่เมนูบันทึกกิจกรรมจะอยู่ด้านบนขวามือ คลิกเข้ามาแล้วให้คุณครูกรอก username password ของตัวเอง โดยในที่นี้ username ก็คือเบอร์โทรศัพท์ ของคุณครูแต่ละท่าน password ก็เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าเรากรอกข้อมูลได้ถูกต้องจะเข้ามาสู่ระบบได้ดังหน้านี้ แล้วให้ไปเลือกตรงเรื่องเมนูเรื่องนะครับ แล้วคลิกคำว่าเขียนเรื่องใหม่ ในช่องใส่ชื่อตรงนี้ให้เราใส่วันเดือนปีและพศที่เราต้องการรายงาน อย่างเช่นวันนี้วันที่ 19 ผมจะใส่วันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ลงไป หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ มีจำนวน 3 ข้อด้วยกันที่เราต้องรายงาน นั่นก็คือ 1. เช็คชื่อเด็กที่เข้าเรียน 2. ระบุอุปสรรคปัญหาและแนวทางการแก้ไข 3. รวบรวมรูปภาพเด็กที่เข้าเรียนนะครับ ก็จะรายงานทีละเรื่อง ตามขั้นตอนดังนี้ ตรงช่องว่างๆตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ สำหรับข้อที่ 1 เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่เข้าเรียนในวันนี้จำนวน 11 คน ดังนี้ ผมจะมีรูปภาพ ของโปรแกรมบันทึกการเช็คชื่อของนักเรียนไว้ ผมจะไปตรงเพิ่มสื่อ ในหน้าสื่อตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกลูกศรเล็กๆชี้ลงตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่าของฉัน ก็จะเป็นรายการรูปภาพของเรานะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้จะเป็นห้องสื่อรวมทั้งหมดเลยนะครับ ของทั้งโรงเรียน เพราะฉะนั้นเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ เราก็เลือกหลายไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราไปเลือก ไฟล์ที่เราเก็บไว้สำหรับจะนำ ข้อมูลเหล่านั้น บันทึกกิจกรรม อย่างวันที่ 19 นะครับ ผมจะเลือกทั้งหมดเลย ก็ทำแถบครอบทั้งหมดแบบนี้ แล้วตอบ Open ในขั้นตอนนี้ ระบบจะดึงไฟล์รูปภาพที่เราเตรียมไว้ ขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์ เพื่อที่จะได้เผยแพร่เป็นขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเพิ่ม แค่รูปเดียว ก็จะเอาเครื่องหมายถูกออกให้หมดก่อน จะเพิ่มรูปนี้ลงไป เป็นรูปภาพที่เก็บเวลาเช็คอินเช็คเอาท์ของนักเรียน เพียงเท่านี้เราก็จะเสร็จขั้นตอน การตอบคำถามในข้อที่ 1 แล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ก็คือข้อที่ 2 ก็คือปัญหาและอุปสรรคที่พบ รวมถึงแนวทางการแก้ไข ถ้า เจอปัญหาและอุปสรรค เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ อย่างผมเองเจอปัญหา และอุปสรรค และก็ได้แก้ไขไปแล้วก็พิมพ์ลงไป ก็คือเด็กชายธเนศผลน้อยชาคำ ไม่เข้าใจบทเรียนบางหัวข้อ ครูได้อธิบายซ้ำให้เข้าใจแล้ว อันนี้ก็พิมพ์อธิบายลงไป หลังจากนั้นก็จะเป็นข้อที่ 3 รูปภาพเด็กขณะที่เรียน On-line ตรงหัวข้อนี้นะครับ ผมจะให้ คุณครูนะครับไปเลือกตรงคำว่า Page Builder ด้านบนนะครับ พอคลิกคำว่า Page Builder แล้วคลิกโอเคไปหนึ่งครั้ง เราจะได้หน้าจอนี้มานะครับ ให้คุณครูไปเลือก Add Widget ตรงนี้ แล้วไปเลือกตรงคลังภาพด้านล่าง จะได้แถบคลังภาพขึ้นมา1แถบ ให้ไปเลือก Edit นะครับ พอเลือก Edit เสร็จแล้วไปเลือกเพิ่มรูปภาพ อย่าลืมไปคลิกตรงของฉันด้วยนะครับ ไฟล์รูปภาพตรงนี้ เราจะได้รูปภาพที่เราอัพ ขึ้นมา เลือกให้ครบนะครับ ทีละรูปโดยการคลิกภาพที่ 1 กดปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้ เลือกรูปที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 5 6 7 8 และ 9 ให้ครบ ให้มีเครื่องหมายติ๊กถูกให้ครบจำนวนรูปภาพที่เราต้องการ นะครับ เสร็จแล้วเราไปตรงคำว่าสร้างคลังภาพใหม่ นะครับ เราจะใส่ภาพเหล่านี้ไปในคลังรูปภาพของเรา เสร็จแล้วเราคลิกคำว่าใส่คลังรูป ตรงนี้ตอบดันไปอีกหนึ่งรอบ เท่านี้นะครับก็จะเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะออกไปนะครับ อย่าลืมตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ ติ๊กถูกตรง หมวดหมู่ ของชั้นนักเรียนที่เรา จะเพิ่มกิจกรรมด้วย ตรงนี้ผมเลือกเป็นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เลือกรูปประจำเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างคลิกตรงตั้งค่ารูปประจำเรื่อง ให้คุณครูเลือก รูปประจำ ชั้นของตัวเองเป็น1รูปนะครับ อย่างผม วันที่ 18 ผมเลือกรูป สุนัขจิ้งจอกไว้ ผมก็จะเลือกรูปสุนัขจิ้งจอกเหมือนเดิม จะได้เป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ก็ตั้งรูปประจำเรื่องไป ก็จะมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรวจสอบความเรียบร้อยดูอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเรียบร้อยเสร็จแล้วคลิกเผยแพร่ได้เลยครับ เครื่องจะทำงานอยู่แป๊บหนึ่ง นะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปดูว่าสิ่งที่เรารายงานไปสำเร็จหรือยัง โดยการไปคลิกตรงนี้ครับ ชุมชนวัดหนองจวง แล้วไปคลิกตรงคำว่า เยี่ยมชมเว็บไซต์ ระบบจะพาเรากลับมาที่หน้าเว็บนะครับ ให้เราไปดูตรงสถิติการเรียนการสอน On-line ตรงนี้ แล้วไปเลือกหัวข้อชั้นที่เราทำงานไปเมื่อสักครู่ อย่างผมเลือกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ จะมีวันที่ 19 ที่เพิ่งทำงานเมื่อกี้โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ จะเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกเหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าเป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผมคลิกตรงนี้นะครับ หัวข้อก็จะเห็นสิ่งที่เรารายงานเข้าระบบไปเมื่อกี้ ซึ่งทุกๆคนก็จะสามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียด รวมถึงผู้บริหารก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ ระบบการบันทึกกิจกรรมก็จะมีแค่นี้ครับ สงสัยยังไงก็สอบถามได้ที่ไลน์กลุ่มโรงเรียนนะครับ ขอบคุณครับ